สวัสดีครับผู้ชมครับ วันนี้เราก็มางานสำคัญงานมงคลที่บ้านไร่นะครับ นี่ก็ทางเข้าจัดไฟไว้สวยงาม นี่ก็บ้านงานนะครับ วันนี้มีงานมงคล วันนี้แขกก็มากันแล้วนะครับ นั่นครับมาจอดรถกัน นี่ครับทางเข้า ตรงนี้ก็คือบ้านสวนโชษิตา 136 นะครับ บ้านนี้ดีอยู่แล้วรวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับ บ้านสวยยกสูงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบึงปลานะครับ ตรงนี้นะบึงปลา นั่นก็เพื่อนบ้าน นั่นก็มีแขกมาที่งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่ดอกไม้สวย โอ้ มีสวนสวยด้วยนะครับตรงนี้ นั่นมีต้นมะละกอด้วย ตรงนี้คือบ้านสวนโชษิตานะครับ นี่ครับ ระหว่างเข้างานก็เจอกับคุณพ่อพลนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ เอ๊ะ คุณนั่นไข่คุณไก่ <laughs> ของดีครับคุณพ่อ เดี๋ยวเจียงไหน
คุณพ่อยืนเห็นอย่างนั้น
นี้เราก็เข้ามาที่งานแล้วนะครับ ตรงนี้มีน้ำตกสวยๆนะครับ ตรงนี้
อะไรนะเนี่ย
เอาเจอคุณน้อง ตรงนี้มีป้ายบอกว่า Welcome to the wedding of อ่านไม่ออกนะครับ วันที่ 25 November 2023 นะครับอ่ะมาเจอทีมงานของเราตรงนี้นะครับ ทีมงานสาวน้อยและหนุ่มน้อยตรงนี้ และตรงนั้นก็เป็น ที่สวยหน้าบ้านนะครับ นั่นคุณเล็ก เอาละแขกทยอยมากันแล้วนะครับ นี่บรรยากาศอ๋อวันนี้เขามีงานมงคลงานแต่งนะครับ งานแต่งคุณเล็กและคุณแอนดี้ ตอนนี้ก็สวนสวยหลังบ้านนะครับ บ้านริมเขา
I never knew you were that someone
ตอนนี้ก็ จัดประดับไฟ กัน
waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell.
นี่ก็เห็นบรรยากาศงานแต่งนะครับ เขาถ่ายรูปกันอยู่
Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. And baby, I'm
เจ้าบ่าว คุณแอนดี้และเจ้า
dancing in the dark
สาว คุณเล็กนะครับ
with you between my